ดวงรายเดือนของผู้ที่เกิดในราศีมังกร ราศีกุมภ์ ราศีมีน หรือดวงรายเดือนของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมังกร ลัคนาราศีกุมภ์ และลัคนาราศีมีน ก่อนไปรับชมรับฟัง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจ กดติดตาม หรือคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอในการทำคลิปครั้งถัดๆไปด้วยนะคะ ใน 5 เรื่องสำคัญจะเป็นอย่างไรบ้าง เราไปเริ่มดูที่เรื่องการเงินกันก่อนเลยค่ะ ดวงการเงินของชาวราศีมังกรในเดือนมีนาคมนะคะ การเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างเป็นไปได้ด้วยดีค่ะ แต่อาจจะผิดหวังในบางเรื่อง และการเงินน่ะก็จะมาจากงานหรือความขยันของการทำงานหรือลงมือทำค่ะ ส่วนในเรื่องของการงานนะคะ ในเดือนมีนาเนี่ยต้องระมัดระวังการโดนหักหลังการรู้สึกว่าเหนื่อย และการรู้สึกว่าพักผ่อนไม่เพียงพอ แต่เพื่อนร่วมงาน support ดีนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพ ชาวราศีมังกร ยังคงอยู่ในโหมดที่ต้องดูแลสุขภาพต่อไป ถึงแม้ว่ามันจะดีขึ้นหรือคิดว่ามันจะหายแล้ว อย่าชะล่าใจนะคะ เพราะมีเกณฑ์กลับมาเป็นได้อีก มาถึงเรื่องโชคลาภค่ะ ชาวราศีมังกร โชคลาภยังไม่ดีเท่าไหร่นักนะคะ เน้นเหนื่อยเน้นคิดมากถึงจะได้เงินมา เพราะฉะนั้นไม่ต้องเสี่ยงดวงก็ได้ค่ะ มาถึงเรื่องความรักนะคะ ไปที่คนมีคู่ก่อน คนมีคู่ความรักจะมีปัญหาเพราะการงาน ถ้างานยุ่งมากก็ควรเจียดเวลานะคะ แต่การงานเนี่ยดวงคนรักเนี่ยจะไม่ขัดเลย ดูเหมือนดวงหนุน แต่แค่มันเป็นการนอยๆ หรือไม่มีเวลาให้กันจนกลายเป็นว่ายุ่งเรื่องงานแต่ไม่ยุ่งเรื่องรักค่ะ พอไปถึงคนโสดค่ะ สุดท้ายท้ายสุดแล้วคนโสดช่วงนี้ แนะนำว่าให้เอาเวลาไปทำงานหาเงินก่อนนะคะ เพราะคนที่จะเข้ามาหรือคนที่เราคุยอยู่เนี่ยยังไม่มีแนวโน้มที่จะไปต่อได้ด้วยดี มีเกณฑ์ที่ว่าเขาเองก็ยังยึกยักรังเลกับเราค่ะ การเงินของชาวราศีกุมนะคะ ในช่วงเดือนมีนาคม การเงินขยับขยายเลื่อนไปได้ค่ะ เหมือนรื่นคล่องมือมากขึ้น แต่ถามว่ามีเรื่องให้คิดมากไหม ถ้าเราคิดถึงอนาคตก็เครียดพอสมควรค่ะ เพราะไพ่มันบอกว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงแต่เป็นไปในทิศทางที่ดี หากเราคิดมากไปบางทีมันอาจจะทำให้เราทุกข์โดยที่มันยังไม่ได้เกี่ยวข้องกับเงินนะคะ เงินรื่นอยู่ค่ะ ไปได้เรื่อยๆ ส่วนในเรื่องของการงานช่วงนี้ไว้ใจอะไรใครไม่ได้ ใครมานินทาอะไรก็ไม่ต้องพูดต่อ และตัวเราก็ไม่ต้องไปพูดเรื่องอะไร หรือแม้กระทั่งการพูดเลียแข้งเลียขา หรืออยากจะเอาอกเอาใจเจ้านาย หรือพูดความจริงก็ผิดหมดนะคะ ช่วงนี้สงบปากสงบคำไว้ก่อน พอมาถึงเรื่องสุขภาพ ชาวราศีกุมต้องระวังเรื่องการปวดหลังปวดเอวเส้นเอ็นพลิกนะคะ หรือระวังเรื่องหน้ามืดหกล้มวิงเวียนศีรษะเอาไว้ โรคอื่นที่เป็นอยู่ดีขึ้นค่ะ ให้ทานยาตามแพทย์สั่งดูแลตัวเองต่อไปนะคะ มาถึงเรื่องโชคลาภค่ะชาวราศีกุม ช่วงนี้โชคลาภไม่มีเน้นเหนื่อยค่ะ เน้นเคลียร์ปัญหาเน้นจบปัญหาไปทีละเรื่อง ถึงจะมีในเรื่องของโชคลาภเป็นเรื่องของการทำงานแล้วได้เงินเองมากกว่า เพราะฉะนั้นไม่เสี่ยงโชคก็ดีนะคะพอมาถึงเรื่องความรักคนมีคู่ค่ะ เขาบอกว่าช่วงนี้จะพูดอะไรให้ระมัดระวังถนอมน้ำใจกันนิดนึงนะชาวราศีกุม อย่าพูดด้วยอารมณ์หรือเอาแต่ใจตัวเองเดี๋ยวจะทุกข์ได้หรือมีเกณฑ์ที่จะทำให้อีกฝ่ายรู้สึกไม่ดีขั้นสุดได้ คนโสดชาวราศีกุมช่วงนี้ เขาไม่ได้จริงใจกับเรา เขามาเช็คเรตติ้งหรืออาจจะมาล่อๆหลอกลวงนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าพอใจกับความสัมพันธ์นี้ก็ไปต่อค่ะ แต่ถ้าเกิดอยากเจอรักจริงจริงใจ ช่วงเดือนมีนาเนี่ยยังไม่เจอคนจีคนจริงนะคะ การเงินของชาวราศีเมษในช่วงนี้นะคะ การเงินหมุนคล่องตัวมากขึ้น เดือนมีนาจะเป็นอะไรที่ถึงจะติดขัดแต่มันลื่นค่ะ แต่ถามว่ามีเงินเก็บไหมอยากได้อะไรจะได้สมปรารถนาเลยไหมไม่ค่ะ เหมือนใช้เงินเพื่อเคลียร์ปัญหาเฉพาะหน้าหรือเคลียร์เรื่องที่มันต้องมีอยู่แล้ว แต่การเงินก็มีให้หมุนให้เคลียร์นะคะ ส่วนในเรื่องของการงานคาดหวังอะไรไว้หรือเลื่อนตำแหน่งหรือสอบติดอะไรหรือเปล่า ช่วงนี้ยังไม่สมหวังมีเกณฑ์โดนแทงข้างหลังหรือมีเกณฑ์โดน ยัดใต้โต๊ะหรือมีเงาดำๆหรือมีเส้นสายจัดการพรากทุกอย่าง ที่ระวังไปจากเราก่อนในช่วงเดือนมีนา เพราะฉะนั้นให้นิ่งให้มากที่สุดอย่าเพิ่งเอะอะเสียงดังโวยวายนะคะ ให้รอหน่อย ส่วนในเรื่องของสุขภาพในช่วงนี้อาจจะเครียดปวดหัวได้บ่อย ระวังเรื่องภูมิแพ้ไข้หวัดไอจามเพราะอากาศเปลี่ยน แล้วก็ระวังติดเชื้อไวรัสพวกโควิดเอาไว้ด้วย เพราะตัวเลขบอกว่าภูมิคุ้มกันมันลงต่ำเพราะเครียดจัดพักผ่อนได้น้อยนะคะ ส่วนในเรื่องของโชคลาภชาวราศีมีนประจำเดือนมีนาเนี่ย ไม่มีโชคในเรื่องของการเสี่ยงดวงเลยค่ะ พักไว้ก่อน เน้นว่าถ้าเกิดอยากเสี่ยงโชคหรืออยากอะไรจริงๆ เน้นว่าถ้าเกิดเป็นเรื่องงานให้หางานใหม่ดีกว่า เน้นว่าถ้าเกิดอยากได้เงินให้เดินทางดีกว่า หรือจรมากกว่า หรือไปหาโชคลาภจากทางไกล อันเนี้ยแนะนำว่าไปไหว้พระไปพักผ่อนไปหางานใหม่ เอาอะไรที่มันไกลกว่าเดิมแล้วจะปัง เพราะฉะนั้นไม่เสี่ยงดวงได้ไหมก็ดีนะคะ ส่วนเรื่องของความรักคนมีคู่ในช่วงนี้มีเกณฑ์ทะเลาะวิวาทกับคนรักเลยค่ะ มีเกณฑ์ว่าจะมีปัญหาแล้วมันต้องเคลียร์ มีเกณฑ์ว่าความรักเนี่ยในเดือนนี้ไม่ค่อย work เท่าไหร่ มันมีปัญหาเยอะในหลายๆเรื่อง เพราะฉะนั้นตัวเจ้าของราศีเนี่ยต้องใจเย็นๆหรือว่าคุยด้วยเหตุด้วยผลเคลียร์กันดีๆนะคะ ส่วนคนโสดอยู่ยังไม่ต้องรีบค่ะ เพราะเขาบอกว่าจริงจังไปก็จะผิดหวัง แต่ให้ดูกันเรื่อยๆยาวๆได้ ถ้าเดือนมีนามันยังดูไม่ชัดเจนยังไม่ต้องไปรีบบังคับเอาอะไรกับเขานะคะ ดูกันไปเรื่อยๆ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ ไม่ว่าดวงจะเป็นอย่างไร หมอก็ขอให้ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดี หากท่านใดสนใจเช็คดวงส่วนตัว เจาะลึกในดวงต่างๆ สามารถแอดไลน์เข้ามาเพื่อสอบถามเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ หากผิดพลาดประการใด หรือมีเสียงรบกวน ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ